มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ไปที่โทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง เจาะตรงประเด็นไปเลยแล้วกันเนาะ รุ่นนี้เนี่ยเตรียมเปิดตัวในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ คาดว่าจะมาพร้อมกันถึง สี่ รุ่นด้วยกัน รองรับเครือข่าย ห้าจี ในราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ หลังจากที่มีการรอคอยอย่างยาวนาน ล่าสุดทาง Apple ได้มีการประกาศเตรียมจัดงานอีเวนต์ครั้งใหญ่ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ ซึ่งแม้ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เอามาเปิดตัวในงานเนี่ยจะเป็นอะไร แต่ก็คงไม่พ้น iPhone สิบสอง นั่นเองครับ งานอีเวนต์ในครั้งนี้มี keynote เป็นคำว่า High and Speed ในการสื่อถึงความเร็วที่อาจจะหมายถึงการรองรับ ห้าจี และวงกลม วงกลมที่วางซ้อนกัน สี่ วง ซึ่งคาดว่าจะหมายถึง iPhone รุ่นใหม่ที่มีถึง สี่ รุ่น ตามข่าวลือที่ผ่านมา ซึ่งได้แก่ iPhone สิบสอง mini ขนาดหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้ว iPhone สิบสอง ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว iPhone สิบสอง Pro ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ iPhone สิบสอง Pro Max ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วที่คาดกันว่าจะมีการอัปเกรดไปใช้ชิปเซ็ตตัวแรงมากๆ อย่าง Apple เอ สิบสี่ Bionic ที่ผลิตบนเทคโนโลยีระดับ ห้า นาโนเมตร รองรับเครือข่าย ห้าจี จับคู่กับ แรม หก กิก ในรุ่นของ Pro แล้วก็ขนาด สี่ กิก ในรุ่นมาตรฐานนะครับ ซึ่งจะมีความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แทนที่ หกสิบสี่ กิก สำหรับตัว iPhone สิบสอง มีทั้งหมดถึง สี่ รุ่นด้วยกัน อันแรกคือ iPhone สิบสอง mini ขนาด ห้าจุดสี่ นิ้ว จะมีหน่วยความจำเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิก ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็มีนะ อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาท และ สองร้อยห้าสิบหก กิก จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทโดยประมาณ และถ้าใครต้องการ iPhone สิบสอง ในรุ่นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เริ่มต้นคือ หกสิบสี่ กิก สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองหมื่นห้าพันสองร้อย สองร้อยห้าสิบหก กิก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ส่วน iPhone สิบสอง Pro ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วนะครับ รุ่นนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รุ่นต่อมา สองร้อยห้าสิบหก กิก สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย และ ห้าร้อยสิบสอง กิก สี่หมื่นหนึ่งพัน ครับ สุดท้ายที่ตัวท็อปหน้าจอใหญ่ที่สุดอย่าง iPhone สิบสอง Pro Max หกจุดเจ็ด นิ้ว เริ่มต้นที่หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิก แล้ว อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย สองร้อยห้าสิบหก กิก สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย หน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิก สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาทครับ ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับ iPhone สิบสอง ในข้างต้นนี้จะเป็นจริงหรือเปล่า ต้องรอสรุปกันอีกทีในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ เวลาประมาณเที่ยงคืนประเทศไทย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากเปิดตัวเมื่อไหร่เนี่ย เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเนาะ ต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ ผู้บริหาร Apple กล่าวว่า Touch ไอ ดี บนปุ่ม Power ของ iPad Air สี่ เป็นผลงานทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งไม่น้อยเลยทีเดียว iPad Air สี่ เป็น iPad รุ่นแรกของ Apple ที่มาพร้อมกับระบบ Touch ไอ ดี บนปุ่ม Power เนื่องจากได้รับการออกแบบใหม่ในพื้นที่ขอบที่แคบลงนะครับ แล้วก็ปุ่ม Home ก็ตัดทิ้งไปด้วย จึงมีการย้ายไปที่ปุ่ม Power ด้านบน แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแทน Face ไอ ดี ครับ ทางรองประธานทางฝ่ายวิศวกรรมฮาร์ดแวร์ของ Apple และรองประธานฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Apple กล่าวว่า Touch ไอ ดี บนปุ่ม Power ของ iPad Air สี่ เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีที่บริษัทใช้กับอุปกรณ์ที่แตกต่างกัน จากการให้สัมภาษณ์กับยูทูบเบอร์คนดังในในช่องหนึ่งนะครับ ผู้บริหาร Apple ทั้งสองคนกล่าวว่า iPad Air รุ่นใหม่รุ่นนี้ถูกกำหนดให้มีดีไซน์แบบ Full Screen จึงมีความจำเป็นต้องย้ายตำแหน่ง Touch ไอ ดี ไปอยู่ที่ปุ่ม Power ที่มีพื้นที่แคบกว่าปุ่ม Home แบบเดิม ซึ่งเป็นความท้าทายเนื่องจากว่า Touch ไอ ดี ของ Apple ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดอ่อนอย่างมากไม่น่าเชื่อ นอกจากนี้นะครับ iPad Air สี่ ยังเต็มไปด้วยอัลกอริทึมและซิลิคอนแบบฮาร์ดแวร์จำนวนมาก เพื่อรองรับการทำงานที่หนักกว่าเดิม iPad Air สี่ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Apple เอ สิบสี่ Bionic ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร พร้อมกับ Neural Engine แบบ สิบหก core สำหรับการทำงานร่วมกับ เอ ไอ รวมถึงความปลอดภัยของ Touch ไอ ดี ด้วย จึงทำให้ iPad Air เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจและเรานำมาฝากกันครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดในช่วงเย็นที่เราจะมาฝากกันในคลิปนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วกันของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย